ก่อนรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องหน้ากลม แชนแนล ด้วยนะคะ นางแม้และนายมั่น มีลูกสาวคนหนึ่งชื่อนางนง นางนงมีใบหน้างดงาม ผิวขาวราวหยวกกล้วย ทำให้ชายหนุ่มในหมู่บ้านต่างหมายปอง รวมถึงเศรษฐีชัย ชายชราเจ้าของที่ดินมากมายในหมู่บ้าน แต่นางนงกลับไม่สนใจชายใด และไม่หวั่นไหวต่อคำหวานเหล่านั้น ณ สวนเล็กๆหลังเรือน นางนงและพ่อแม่ของนางกำลังนั่งยองๆ ใช้มือเปื้อนดินถอนหญ้าที่รกรุงรังรอบต้นผักบุ้ง และต้นพริกที่กำลังแตกใบเขียวสด ผักพวกนี้โตช้าเหมือนลูกสาวแม่เลยเนอะ แม่ก็พูดไป อีกเดี๋ยวก็ได้เก็บไปขาย ต้นละ5 บาท 10 บาทแล้วจ้า ไม่ต้อง5 บาท 10 บาทหรอก แค่ได้หัวเราะกันแบบนี้ทุกเช้า พ่อว่ามันก็คุ้มแล้วนะ นางนงหันไปมองหน้าพ่อของเธอ เธอยิ้ม ความสุขเหล่านี้ไม่เคยยั่งยืนในหมู่คนจนหรอกจ้ะพ่อ ถ้านงมีเงินเยอะๆ นงจะสร้างโรงให้สวนหลังบ้านเรา และสร้างโรงหมอดูแลคนยากไร้ด้วยจ้ะ เช้าตรู่วันหนึ่ง พระอาทิตย์เพิ่งพ้นขอบฟ้านายแม้และนางนง สองพ่อลูกกำลังเดินผ่านคันนาเล็กๆ เพื่อแบกตะกร้าผักที่เก็บมาทั้งคืนไปขายที่ตลาด เหนื่อยไหมนง นิดหน่อยจ้ะพ่อ แต่ฉันไหว ฉันอยากช่วยพ่อขายให้ได้เยอะๆจ้ะ นายมั่นหยุดเดิน หันกลับมามองลูกสาว ดวงตาเขาเต็มไปด้วยความภูมิใจ ขอโทษนะนง ลูกต้องมามีชีวิตที่ลำบากแบบนี้ ก็เพราะพ่อ พ่อกับแม่ไม่เคยทำให้ฉันลำบากเลยจ้ะ ฉันต่างหากที่ยังทำให้พ่อกับแม่เหนื่อยอยู่ทุกวัน จำไว้นะนง ชีวิตมันจะพาเราล้มอีกกี่ครั้งก็ไม่รู้ แต่ถ้าทุกครั้งที่ล้ม แล้วนงยังยืนขึ้น วันหนึ่ง มันจะพาเราไปได้ไกลกว่าเดิม ฉันจะจำไว้จ้ะพ่อ จำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ถ้าเมื่อไรที่นงลืม พ่อจะคอยช่วยเตือนให้เอง วันหนึ่งนายมั่นล้มป่วยด้วยโรคฝีดาษ ไม่มีเงินแม้แต่จะซื้อยารักษา นายแม้นจึงขอหยิบยืมเงินจากเพื่อนบ้านคนอื่นๆ แต่ไม่มีใครที่พอจะช่วยได้ และเมื่อไม่มีทางเลือกอื่น นางแม้นจึงตัดสินใจไปขอยืมเงินจากท่านเศรษฐีชัย เศรษฐีชัยนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้แกะสลัก เขาเหลือบตาขึ้นมองนางแม้นอย่างจับจ้อง และยิ้มที่มุมปาก อ้าว ยายแม้น นานๆจะเห็นแกเยี่ยมมาถึงเรือนข้า มีเรื่องอะไรงั้นเหรอ สามีของข้าล้มป่วยด้วยโรคฝีดาษที่กำลังระบาดเจ้าค่ะ ถ้าไม่มียาไปรักษา สามีฉันต้องตายแน่ๆ แล้วยายแม้นจะให้ข้าทำเช่นไร จะให้ข้าเป็นหมอ หรือเป็นพ่อพระ แจกเงินทุกคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยในหมู่บ้านหรืออย่างไร นางแมนยกมือไหว้ทั้งน้ำตา ข้าไม่ได้หมายให้ท่านลำบากดอกเจ้าค่ะ ข้าแค่อยากยืมเงินท่านเศรษฐีชัย สัก100 200ข้าสัญญาจะหาทางคืนให้ท่านแน่ๆเจ้าค่ะ100 200ก็เป็นเงินไม่น้อยนะ สำหรับคนที่ไม่มีจะกินอย่างครอบครัวยายแมน แล้วข้าจะมั่นใจได้อย่างไร ว่าข้าจะได้เงินคืน ได้โปรด ช่วยนายมั่นสามีฉันด้วยเถิดเจ้าค่ะ เศรษฐีชัยลุกขึ้น เดินอ้อมมาด้านหลังนางแมน ก่อนจะพูดช้าๆ งั้นนางแมนก็ต้องมีอะไรมาวางค้ำประกันสิ เอานางนงมาเป็นเมียข้า แล้วข้าจะให้ยืมกี่ร้อยก็ได้ หรือจะให้เปล่า ก็ไม่ขัดศรัทธาดอก นางแมนได้ยินดังนั้นก็ตกใจ พอรู้ดีว่าเศรษฐีชัย แม้จะร่ำรวยล้นฟ้า แต่ขึ้นชื่อว่าเป็นคนโลภ มักมากชอบเอาเปรียบคนจน ทั้งยังเคยโกงโฉนดที่ดินของชาวบ้านมาเป็นของตนนักต่อนัก ท่านเศรษฐีชัย ท่านเองก็มีเมียมากมายถึงเพียงนี้ ยังต้องการนางนงลูกสาวฉันอีกหรือเจ้าคะ ในโลกนี้ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆหรอกยายแมน ข้าก็แค่เสนอทางรอดให้ เองจะเลือกรักษาชีวิตผัว หรือจะเก็บศักดิ์ศรีของลูกเองไว้ ก็แล้วแต่เถิด ฉันรับข้อเสนอของท่านเศรษฐีชัยไว้ไม่ได้หรอกเจ้าค่ะ ฉันขอตัวก่อน ก็ตามใจเอง แต่ถ้าพรุ่งนี้ยังไม่มีเงิน นายมั่นผัวเองก็คงไม่รอด นางแม้นเปิดประตูไม้ไผ่เก่าๆ ก่อนจะค่อยๆเดินเข้ามาในเรือน ใบหน้าเต็มไปด้วยความเคร่งเครียดและเศร้าหมอง แม่ เศรษฐีชัยยอมให้เรายืมเงินไหมจ๊ะ เขายอม แต่มีข้อแลกเปลี่ยน ข้อแลกเปลี่ยนอะไรหรือจ๊ะแม่ เขาอยากให้เองไปเป็นเมียเขา นางนงชะงัก ราวกับเวลาในโลกหยุดหมุนไปชั่วขณะ แม่ว่าอะไรนะ อย่าไปนะนง แม่ขอร้อง อย่าไป เราจะหาทางอื่นกัน แม่จะไม่ยอมให้ลูกทำแบบนั้น แต่เราไม่มีทางเลือกแล้วนะแม่ ขืนเราช้า พ่ออาจจะไม่รอด แต่เศรษฐีนั่นมันเป็นคนชั่ว มันเห็นผู้หญิงเป็นแค่ของเล่น ถ้าร่างกายของฉันสามารถช่วยชีวิตพ่อได้ ฉันก็จะทำจ้ะ แต่เขาจะไม่มีวันได้หัวใจของฉันไป นงเอ้ย แม่ขอโทษ แม่มันไร้ความสามารถ แม่มันจน แม่ทำให้ลูกต้องลำบาก อย่าร้องไปเลยจ้ะแม่ แค่พ่อยังอยู่กับเรา ต่อให้ต้องเสียอะไรฉันก็ยอม กลางดึกณเรือนของเศรษฐีชัย นางนงเดินเข้ามาอย่างมั่นคง ไม่มีท่าทางหวาดกลัวแม้แต่น้อย เศรษฐีชัยที่กำลังดื่มเหล้าอยู่ริมหน้าต่าง หันกลับมาเมื่อได้ยินเสียงฝีเท้า เขายิ้มออกมาอย่างพึงใจ เมื่อเห็นว่าใครมา มานี่สินางนง ข้าเฝ้ารอเอ็งมาทั้งวัน ข้ายอมทำตามข้อตกลงของท่าน ข้าจะยอมเป็นเมียท่าน เศรษฐีชัยยิ้มออกทันที เขาวางถ้วยเหล้าลง แล้วเดินเข้ามาใกล้ร่างของนางนง ดี นางนงเอ้ย ข้าจะให้เอ็งอยู่เรือนใน ข้าจะสั่งบ่าวไพร่ให้จัดห้องที่ดีที่สุดให้เอ็ง แต่ข้ามีเงื่อนไข ข้าจะยอมเป็นเมียท่าน แต่ท่านต้องส่งเงินเลี้ยงดูพ่อแม่ข้าเป็นประจำทุกเดือน ซื้อยา ซื้อข้าว ซื้อผ้าให้พวกเขาอยู่สบาย ไม่ให้ลำบากแม้แต่น้อย หากข้ารู้แม้แต่วันเดียวว่าท่านผิดคำ ข้าไม่รับรองหรอกนะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เอ็งไม่ใช่หญิงที่ใครจะมาจูงจมูกได้ง่ายๆเลยนะ ข้าชักจะชอบเอ็งแล้วละ ข้าจะส่งเงินให้พ่อแม่เอ็ง จะให้บ่าวเอาอาหาร เอาผ้า และของใช้ดีๆไปส่งทุกเดือน ข้าสัญญา ข้าหวังว่าท่านจะทำตามสัญญา ข้าไม่ได้มาอยู่ที่นี่เพราะอยากได้สมบัติของท่าน แต่ข้ามาเพื่อรักษาชีวิตพ่อของข้า และข้าจะไม่มีวันรักท่าน เศรษฐีชัยยิ้มจางๆ สีหน้าเขานิ่ง แต่ดวงตาเป็นประกายแปลกประหลาด ราวกับถูกท้าทายอย่างที่ไม่เคยมีหญิงใดกล้าทำมาก่อน นางแตและนางตาย เมียทั้งสองของท่านเศรษฐีชัย มาดักยืนรอนางนงเพื่อหาเรื่องกลั่นแกล้ง นางคนนี้เป็นใคร ถึงได้มาเดินลอยหน้าลอยตาอยู่บนเรือนนี้ ขี้ข้าคนใหม่ของท่านเศรษฐีชัยน่ะ ข้าได้ยินว่านางเป็นแค่แม่ค้าขายผักอยู่ที่ตลาด ข้ามาอยู่ที่นี่เพราะชะตาชีวิตพาให้ต้องมา มิได้ตั้งใจจะแย่งอะไรจากผู้ใด ถ้าพวกเอ็งเห็นข้าเป็นภัย ข้าขอเพียงมุมสงบ ไม่ต้องแบ่งความรักหรือความอิจฉาใดมาให้ข้า นางแตนถึงกับชะงัก พูดอะไรไม่ออก นางตายรีบลุกขึ้นพร้อมยิ้มร้าย ปากดีนักนะ เอ็งอย่าคิดว่าจะอยู่เป็นสุขในเรือนนี้ได้ คืนนี้เอ็งต้องซักผ้าในเรือนในให้หมด จนกว่าพวกข้าสองคนจะพอใจ ข้าไม่กลัวงานหนัก ถ้างานนั้นไม่เกินแรงหญิงคนหนึ่ง ข้าก็ยินดีทำ นางแต่และนางตายต่างเงียบกริบ ต่างคนต่างเม้มปากเพื่อข่มอารมณ์ ก่อนที่นางนงจะเดินผ่านไปด้วยสีหน้าไม่สะทกสะท้าน ณ เรือนรับแขกหลังเล็ก มีชาวบ้านหลายคนแต่งตัวมอซอ นั่งเรียงรายอยู่ต่อหน้าท่านเศรษฐีชัย พวกเขาต่างมีสีหน้าที่เป็นกังวล เงินข้าก็มีกฎของข้า ใครยืมแล้วไม่คืนตามเวลา ดอกเบี้ยมันก็ต้องขึ้น และถ้าไม่มีเงินมาคืนข้า ก็เอาโฉนดที่ดินที่จำนองไว้มาแทนละกัน ชายแก่ผอมแห้งนามว่าลุงเพียร ทรุดตัวลงกราบเท้าท่านเศรษฐีชัย ท่านเศรษฐีชัยขอรับ ข้าเจ็บหนักไปหลายเดือน ขายผักไม่ได้ ขอผัดผ่อนอีกสักเดือนเถิดท่าน อย่าเพิ่งยึดที่ข้าเลย หากพื้นนาถูกยึดไป ข้าจะเอาข้าวที่ไหนกินล่ะขอรับ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับข้าเล่า เป็นหนี้ก็ต้องใช้ เอ็งไม่ต้องมาบายเบียง ข้าเองก็มีเมียมีลูกที่ต้องดูแลเหมือนกัน เศรษฐีชัยคว้าโฉนดในมือลุงเพียร แล้วเขียนคำว่ายึดไว้กลางหน้าด้วยหมึกสีแดง นางนงซ่อนตัวอยู่หลังผนังไม้ของศาลาเก่า มือของเธอกำแน่น ใบหน้าสะท้อนความเจ็บปวด นี่หรือความมั่นคงของเขา เอาเลือดคนจนมาปรนเปรอชีวิตที่หรูหราของตนเอง แล้วยังหัวเราะออกมาได้อย่างหน้าตาเฉย เธอมองลุงเพียรที่เดินออกจากเรือนอย่างหมดแรง น้ำตาไหลลงข้างแก้ม ก่อนจะเบือนหน้าหนี เพราะไม่อาจทนดูภาพนั้นได้อีก นางจ้อน บ่าวรับใช้ของนางนงพูดขึ้น คุณนงเจ้าขา ที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่ ใช่ว่าจะเกิดขึ้นครั้งแรกนะเจ้าคะ บ้านและที่นาที่โดนยึดน่ะ ก็หลังที่6แล้วในเดือนนี้เจ้าค่ะ เขาไม่ช่วยเหลือใครเลยหรือ ขนาดคนเจ็บก็ไม่เว้นงั้นหรือ ถ้าจะช่วย ก็ช่วยเฉพาะบ้านที่มีลูกสาวสวยๆเจ้าค่ะ แล้วเอาพวกนางเหล่านั้นมาขัดดอก หรือเอามาเป็นเมียของตน เหมือนนางแตนกับนางต่ายเจ้าค่ะ นางนงได้ฟังดังนั้น รู้สึกจุกจนพูดไม่ออก ในใจของนางยิ่งรังเกียจเศรษฐีชัยมากขึ้น แม้จะอยู่ในเรือนเดียวกัน แต่นางนงไม่เคยรักเศรษฐีชัยเลย นางมักจะอ้างเหตุผลต่างๆ เพื่อหลีกเลี่ยงการขึ้นห้องกับเขาเสมอ แต่ชายชราผู้นี้กลับไม่ว่าอะไร เพราะหลงรักในความเด็ดเดี่ยวของนางนง อีกทั้งยังหาของสวยๆงามๆ และตามใจนางนงทุกอย่าง ยามค่ำคืนในเรือนใหญ่ เศรษฐีชัยยืนอยู่หน้าห้องนางนง ถือกำไลทอง ที่สั่งตีจากช่างทองเมืองเพชร แม่นง เอ็งลองสวมกำไลทองนี้ดูสิ ข้าเห็นมันแล้วคิดถึงข้อมือเล็กๆของเอ็ง ข้าว่ากำไลทองนี้เหมาะกับผิวเอ็งที่สุดแล้ว ขอบคุณเจ้าค่ะ แต่ข้าไม่ได้ต้องการมัน ท่านไม่จำเป็นต้องซื้ออะไรให้ข้าดอกเจ้าค่ะ เอ็งไม่ต้องใช้มันก็ได้ ข้าแค่อยากให้เอ็งเก็บไว้ ว่าแต่คืนนี้ ขอข้าชื่นใจเอ็งหน่อยได้หรือไม่ คงไม่ได้ดอกเจ้าค่ะ ข้ารู้สึกไม่สบาย อยากนอนพักสักหน่อย ท่านเศรษฐีออกไปข้างนอกเถิดเจ้าค่ะ ข้าอยากพักผ่อน เศรษฐีชัยหน้านิ่งไป แต่ไม่ได้เอ่ยคำใด เขาเดินออกจากห้องของนางนงอย่างเงียบๆ เวลาผ่านไปหลายเดือน นางนงรู้สึกคิดถึงพ่อแม่ของตน จึงแอบกลับเรือนโดยไม่ได้บอกเศรษฐีชัย พ่อจะแปลกใจไหมนะ ที่เห็นข้ากลับมาโดยไม่ได้บอกก่อนเช่นนี้ ทันทีที่ก้าวเท้าเข้ามาในลานบ้าน เธอเปิดประตูเข้าไป พบนางแม้นนั่งพับผ้าอยู่เงียบๆใต้ถุนบ้าน แม่ ฉันกลับมาแล้วจ้า เอ๊ะ แล้วพ่อละจ๊ะ พ่ออยู่แปลงผักเหรอจ๊ะ นงเอ้ย แม่ขอโทษ ที่แม่ไม่ได้บอกเอง บอกอะไรหรือจ๊ะ พ่อของเองจากไปหลายเดือนแล้ว ตอนนั้นแม่ไม่มีเงินพาพ่อไปหาหมอ ไม่มีเงินแม้แต่จะซื้อยา เป็นไปไม่ได้ เศรษฐีชัย เขาสัญญาว่าจะส่งเงินมาดูแลพ่อกับแม่ทุกเดือนนี่จ๊ะ แม่เคยไปขอเขาแล้ว แต่เศรษฐีชัยเขาไม่ให้ เขาบอกว่าเองอยู่สุขสบายแล้ว เขาเสียเงินกับเองไปเยอะแล้ว จะส่งเงินให้พ่อกับแม่อีกทำไม แม่กลัวเองจะเป็นทุกข์ จึงไม่กล้าบอกเอง เขาฆ่าพ่อข้าด้วยคำโกหก เขาไม่เคยรักษาคำสัญญาที่ให้ไว้กับข้า ข้าไม่มีวันให้อภัยเขา คนเห็นแก่ตัวเช่นนั้น ต้องได้รับบทเรียนอย่างสาสม ที่ทำกับครอบครัวของเราเช่นนี้ นางนงกุมมือนางแมนแน่น น้ำตาไหลอาบแก้มไม่หยุด เช้าวันรุ่งขึ้น นางนงเดินเท้าอย่างเร่งรีบมายังเรือนเศรษฐีชัย เพื่อสอบถามความจริงที่เกิดขึ้น แววตาของนางเต็มไปด้วยความโกรธ เมื่อนางนงมาถึงเรือน กลับพบนางแตน นางตาย และบ่าวไพร่อยู่เต็มเรือน ทันใดนั้น นางจ้อนหญิงรับใช้รีบวิ่งมาหาหน้าตาตื่น คุณนง มาแล้วหรือเจ้าคะ เกิดเรื่องใหญ่แล้วเจ้าค่ะ เกิดอะไรขึ้น ท่านเศรษฐีชัย ท่านเสียแล้วเจ้าค่ะ เอ็งพูดว่าอะไรนะ เมื่อคืน นายโสพล น้องชายของคุณโสภา เมียเอกของท่านเศรษฐีชัยคนก่อน เขาลอบเข้ามาในเรือนเพื่อทำร้ายท่านเจ้าค่ะ ว่ากันว่านายโสพลโกรธ ที่ท่านเศรษฐีชัยนำนางแตนและนางตายมาอยู่ในเรือนทำให้คุณโสภาตรอมใจเจ้าค่ะ ท่านเศรษฐีวิ่งหนี แต่สะดุดบันไดไม้เก่า แล้วตกไปคอหักเจ้าค่ะ นางนงยืนนิ่ง ความแค้นที่กุมไว้แน่นเมื่อวาน ถูกพรากไปก่อนจะได้รับการระบาย แล้วจับตัวนายโสพลได้หรือไม่ บ่าวคนอื่นที่เห็นเหตุการณ์ ช่วยกันจับตัวนายโสพลไว้ได้ ตอนนี้ถูกส่งตัวไปที่กรมตำรวจแล้วเจ้าค่ะ นางนงยืนนิ่ง ก่อนจะถอนหายใจยาว ในใจของเธอไม่มีทั้งความสาใจ หรือความเศร้า มีเพียงความว่างเปล่าเท่านั้น ท่านมีเงินทองมากมาย แต่กลับไม่เคยช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก รันแต่จะเอารัดเอาเปรียบผู้อื่นอยู่ร่ำไป แม้ตายไป ก็มิอาจเอาอะไรไปได้ คงมีเพียงเสียงกลด่าและคำสาปแช่งจากผู้อื่น ที่ยังหลงเหลืออยู่ หลังจากเศรษฐีชัยจากไป สมบัติทั้งหมดตกเป็นของนางนง เมียเอกตามพินัยกรรม ต่อแต่นี้ ข้าจะดูแลเรือนนี้ ไม่ใช่เพื่อยึดครอง แต่เพื่อแก้สิ่งที่ผิด ให้กลับมาเป็นธรรม นางนงนั่งไล่เรียกโฉนดนับร้อย ที่เศรษฐีชัยเคยโกงมา คืนให้เจ้าของที่ดินตัวจริง ชาวบ้านที่ถูกโกงต่างร้องไห้ออกมาด้วยความดีใจ และกล่าวขอบคุณนางนงที่ให้ชีวิตใหม่แก่พวกเขา นางแตนและนางตาย ถูกเรียกมาพบนางนงในห้องทำงาน ข้าได้คืนโฉนดที่ดินของพ่อแม่พวกเองแล้ว ต่อแต่นี้พวกเองเป็นอิสระแล้ว เองจะกลับไปอยู่กับครอบครัวของเองก็ได้ หรือหากจะอยู่ที่นี่ต่อ ข้าก็จะจ่ายเงินเดือนให้ตามสมควร ข้าไม่บังคับ พวกเองเลือกเองเถิด นางแต่และนางตายถึงกับน้ำตาคลอ สำนึกผิดที่เคยทำกับนางนง และรู้สึกซาบซึ้งในความดีของนาง ข้าอยากอยู่ที่นี่ต่อเจ้าค่ะ ข้าอยากชดใช้ในสิ่งที่เคยล่วงเกิน ข้าด้วยเจ้าค่ะ ข้าอยากอยู่รับใช้ เพื่อตอบแทนบุญคุณ เช่นนั้นก็อยู่เถิด ตามใจพวกเอง หลายเดือนต่อมา นางนงเปิดโรงหมอ ซึ่งตั้งอยู่ใจกลางหมู่บ้าน โดยใช้ชื่อว่า โรงหมอนง เพื่อให้บริการรักษาฟรีแก่ผู้ยากไร้ นางนงและนางแมนคอยให้กำลังใจ และช่วยปลอบประโลมผู้คนที่มารักษา ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะยาย หมอที่นี่เก่งมาก เดี๋ยวยายก็หาย แล้วข้าจะส่งคนเอายาไปให้ที่เรือนนะจ๊ะ บุญของข้าแท้ๆ ที่แม่หญิงนงช่วยข้าถึงเพียงนี้ ขอให้ท่านเจริญเจริญนะเจ้าคะ เอ็งไม่ใช่ลูกแม่ธรรมดาแล้วนะนง แต่เอ็งคือแม่หญิงของคนทั้งหมู่บ้านไปแล้ว ข้าไม่อยากเป็นอะไรทั้งนั้นแม่ ข้าแค่ไม่อยากให้ใครต้องเสียคนที่รักไป เพราะความจนเหมือนเรา และข้าจะไม่ยอมให้ใครต้องถูกเอารัดเอาเปรียบ เหมือนที่เราเคยเจอ นับจากนั้นมา แม่หญิงนงก็กลายเป็นหญิงผู้สูงศักดิ์ที่เปี่ยมด้วยความเมตตา และแม้กาลเวลาจะผ่านไปนานเพียงใด ชื่อของนางนงยังคงถูกกล่าวขาน ว่าเป็นหญิงที่งามทั้งกายและใจอย่างแท้จริง